สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับคำนางนะคะ วันนี้คำนางมาชมพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ พาทุกคนมาดูการอัปเดตนะคะ อัปเดตการทำร้านค่ะ คำนางก็ได้ทำร้านใหม่นะคะ ร้านเสริมสวยนะคะ ต่อเติมร้านเสริมสวย จะถือว่าเป็นการสร้างใหม่ก็ได้นะคะ ขั้นตอนก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็ต่อห้องออกมานะคะ ก็ทะลุทำประตูออกมาจากห้องนอนนะคะ มุมนี้เป็นมุมหน้าต่างนะคะ ตอนนี้กำลังเทพื้นนะคะ ส่วนของการเทพื้นก็เทนะคะ ส่วนของการตีฝ้านะคะ โป๊ะก็เรียกว่าโป๊ะใช่ไหม ทาแต้มตรงจุดที่เป็นตะปูนะคะ ช่างก็มีด้วยกันสี่ห้าคนนะคะ ทำมาได้เป็นวันที่ ถ้าจำไม่ผิดวันที่เจ็ดแล้วนะคะ เจ็ดวันแล้ว ก็จะเหลือทาสีนะคะ ทาสีรองพื้นแล้วก็สีตามที่เราต้องการเนาะ แล้วก็ติดกระจก แล้วก็ตกแต่งเลื่อนสายไฟ นี่ครับผม สีลกๆหน่อยนะคะทำเสริมร้านเสริมสวยนะคะ ร้านเสริมสวย ร้านเสริมสวยไทยบ้านบายคำนางค่ะ คอยรับชมต่อไปนะคะว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนดูเป็น อี พี ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จนับจากวันนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นก็จะมีคลิปอยู่หรือว่าเป็นภาพภาพถ่ายนะคะ แต่ว่าคำนางไม่ได้ลงก็มาลงตรงครึ่งทางแล้วกันเนาะนี่ค่ะวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้คำนางไปก่อน สวัสดีค่ะ